สวัสดีครับ ผมนายวิรพัฒน์ชัยชุมพล
สวัสดีครับผมนายรัชนนท์ ชัยไผ่ครับ
วันนี้พวกเรามานำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ สาขาวิทยาศาสตร์ประยุกต์ ชั้นระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย เรื่องถังดักกักเก็บ ความเป็นมานะครับ มนุษย์เราได้ใช้ทรัพยากรในการอุปโภคและบริโภคเป็นจำนวนมาก และได้ทิ้งน้ำเสียเหล่านั้นโดยไม่ได้ผ่านการกรองน้ำมันและไขมัน และเศษอาหาร จึงทำให้เกิดน้ำเน่าเสีย พวกเราจึงได้คิดประดิษฐ์ถังดักกักเก็บ เป็นอุปกรณ์ที่สามารถประดิษฐ์ได้ด้วยตนเอง จากวัสดุหาง่ายนำมาประยุกต์รีไซเคิลเข้ากับชิ้นงาน โดยมีเซ็นเซอร์วัดค่าความขุ่นมาช่วยในการวัดค่าความขุ่นอีกด้วย แนวคิดนะครับ การประดิษฐ์ถังดักกักเก็บ เป็นอุปกรณ์ที่สามารถดักกักเก็บไขมันและเศษอาหารได้ และเราได้นำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการวัดค่าความขุ่นของน้ำที่ควบคุมและสั่งการผ่าน Arduino โซลินอยด์วาล์วและรีเลย์เปิดปิดระบบน้ำให้นำน้ำไปใช้ได้ วัตถุประสงค์นะครับ เพื่อสร้างเครื่องดักไขมันและระบบกรองน้ำและสามารถนำน้ำกลับมาใช้ประโยชน์ใหม่ได้ สอง เพื่อลดปัญหาการทิ้งน้ำโดยไม่ได้ผ่านการกรองครับ
ขั้นตอนการผลิตนะครับระยะถังระยะถังดักไขมันถังพักน้ำถังน้ำเสียถังน้ำใช้และถังกรองน้ำให้มีขนาดช่องละ เจ็ดจุดห้า เซนติเมตรทำการเจาะรูด้านข้างของกล่องพลาสติกของกล่องพลาสติกณด้านด้านสุดของถังไขมันถังพักน้ำถังน้ำเสียถังน้ำใช้ เท่ากับท่อ พี วี ซี สี่หมุนแล้วเสร็จแล้วนำท่อนจุกปิด พี ซี บี ขนาดสี่หมุน ได้ใส่ตำแหน่งที่เจาะรูเพื่อเป็นจุดปล่อยน้ำเจาะฝาปิดกล่องของพลาสติกตำแหน่งถังน้ำเสียขนาด หกจุดห้าคูณหกจุดห้า เซนติเมตร ขั้นตอนการผลิตนะครับตัดแผ่นอะคริลิกขนาด ยี่สิบสามคูณยี่สิบห้า เซนติเมตรขนาด สี่แผ่น ถังแรกนะครับก็จะเป็นถังไขมันถังที่สองก็จะเป็นถังน้ำเสียถังที่สามก็จะเป็นถังพักน้ำถังที่สี่ก็จะเป็นถังกรองน้ำถังที่ห้าก็จะเป็นถังน้ำใช้นะครับโดยถังแรกนะครับก็จะเจาะรูครับระหว่างถังไขไขมันถังน้ำเสียอยู่ด้านบริเวณด้านบนถังน้ำเสียก็จะเจาะอยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็จะไปถังนะกรองน้ำครับก็จะเจาะอยู่ด้านล่างไปไปยังถังน้ำใช้ แล้วก็ถังกรองน้ำครับก็จะมีองค์ประกอบโดยเราใส่อันดับแรกนะครับใส่ผ้าขาวบาง แล้วก็ใส่สำลีนะครับ แล้วก็ใส่ทรายนะครับ ถ่านไม้ กรวดละเอียด กรวดหยาบ แล้วก็ผ้าขาวบางอีกหนึ่งชั้นนะครับ ปิดฝาถังดักกักเก็บนะครับ โดยมีตะแกรงอยู่บนถังน้ำเสีย ขั้นตอนต่อไปนะครับ นำไขมันเศษอาหารใส่ลงมาในตะแกรงกรองเศษอาหารนะครับ โดยมีแหล่งจ่ายไฟคือถ่านกับ power bank แล้วก็เซ็นเซอร์วัด ความขุ่นของน้ำ เปิดปั๊มน้ำเพื่อให้ระบบหมุนเวียนจากถังไขมันไปยังถังน้ำเสียให้เป็นระบบหมุนเวียนในระบบถังน้ำ ขั้นตอนการทำงานของโซลีนอยด์วาล์วนะครับ เมื่อค่าความขุ่นของน้ำนะครับ ต่ำกว่า สองพัน เอ็น ที ยู นะครับ ระบบก็จะสามารถสั่งการให้ถังดักกักเก็บปล่อยน้ำไปใช้งานได้ ขั้นตอนการทำงานของโซลีนอยด์วาล์วนะครับ เมื่อวัดค่าความขุ่นของน้ำได้ต่ำกว่า สองพัน เอ็น ที ยู นะครับ น้ำในถังดักกักเก็บนะครับ ก็จะสามารถปล่อยออกไปใช้งาน
ผลการทดสอบถังดักกักเก็บ เมื่อนำน้ำและเศษอาหารกับไขมันลงไปในตะแกรง ดักเศษอาหารบริเวณถังดัก บริเวณถังน้ำเสีย และเปิดเครื่องควบคุมความขุ่นและปั๊มน้ำเครื่องก็จะทำงาน ดังนี้ครับ การศึกษาพบว่าถังดักกักเก็บสามารถดักปริมาตรของน้ำมันพืชได้ สิบหก ลูกบาศก์เซนติเมตร จากจาก ยี่สิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสาม และสามารถดัก เศษอาหารบนตะแกรงได้ สิบเจ็ด กรัม จาก ยี่สิบ กรัม <coughs> และสามารถวัดค่าความขุ่น ของถังถังน้ำใช้ได้ หนึ่งพันห้าสิบสอง เอ็น ที ยู ซึ่งมีค่าน้อยกว่าถังน้ำเสีย สองพันสองร้อยแปดสิบ เอ็น ที ยู ซึ่งส่งผลให้เครื่องสามารถทำงานได้ และสามารถเปิดน้ำจากถังน้ำใช้ได้อัตโนมัติครับ ผลการทดสอบถังดักกักเก็บ เมื่อเปิดเครื่องวัดค่าความขุ่นและเปิดสวิตช์รางถ่านและเปิดปั๊มน้ำ น้ำก็จะไหลลงมาที่ถังน้ำเสีย และเครื่องก็จะทำงานตามลำดับ ครับ พวกเราขอจบการนำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์เรื่องถังดักกักเก็บเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ